อืมเฮ็ดเองเนาะ
สบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับซองอีหล้าสาวภูไทน้อยและซอง
สายฝนสาวภูไทเด้อ
ฝากไปติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสาวฝนในด้วยทุกคน ไปติดตามเขาเลยเลย
ไปเลยเด้อ 2,000 กว่า
ว้าวหลายแล้วทุกคนวันนี้เราซิมากิน
ตำข้าวปุ้น จะแซ่บเลยอ๋อมีกระเทียมกระเทียมกับมุน
คนมากินกันเลยนี
เป็นกันปะ
่
ตำข้าวปุ้นร้านเด็ด
โอยนอ
โอ้
กินกับสาวใส่ฝนสองคนทุกคน
บริซื้อแคบหมูเนาะ นี่พี่น้องนี่ อืม กรอบมาก คือบอกธรรมดาเลยเนาะคือเป็นเหรอวะ
แมน
ผักบุ้ง
มาแล้วทุกคนนี่ แล้วสิกินอะไรบนนี้อ่ะดิ
ไม่ถูกอันนี้มันเป็นไม่ถูกเลยทีมเนี่ย
ตัวว่าเด้
หาซ้อมไม่เห็นเห็นแต่เดียว
ตัวว่าเฮ็ดบ่
อ้าว
เฮ็ดให้กินเลย อืม
นี่ก็เลิกโรงเรียนมาทุกคนเออ แล้วก็ขึ้นมา เฮิร์นสาวสายฝน ขึ้นมาดีนำกัน
เป็นเนาะ
ไม่
พวกเราเป็นอะไรกัน
เพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน แต่กับไม่ได้คอยออกกองนำกันนะทุกคน
แม่น้ำ ใช้มือบ่
ไปเลยไปเลย แซ่บขนาดทุกคน
บริเพชรแห้งเนาะคัดบอกเพชรนี้ไหมคะนี่ต่ำเพชรแห้งแท้ได้เนี่ย ไม่คะก็แซ่บ ก็ให้ทักหลัง
กินกับสีเนี้ยแน่จังหน่อยทุกคนเลย
เส้นเงา
เอาน้ำกัน
เอามาเพื่อนเลยเด้อ
โอเค
สุดยอด เอามาเพจให้สาวพัดกินซะบ่ อุ๊ย เอาแม่ ไม่ลงเก็บไปแล้ว พักกระกอบให้พี่น้องเลย วันนี้แม่ค้าให้พักหลายผิดปกติ <laughs> ปกติ2-3 เซน เกือบไปบ่ทันเกือบไปซื้อบ่ทันเรากำลังปินหาร ซื้ออยู่ในตลาด มาก่อนดีกว่า ยังไม่เห็นกันก่อน
มาแล้วนี่
โอ้
อันนี้ของเธอนะ
ขอบใจ
โดย นี่ทุกคน
น้ำแข็ง
น้ำกรน้ำกรน้ำกร
น้ำแข็ง
พอดีเลย
บ้านเขาเอ้ยน้ำแข็ง
ไอ้บอ
อืม
ตุ๊
ที่มึง
เออ <laughs> เจ็บเจ็บเจ็บ
แซ่บหลาย
ทุกคน มาดูนะเนี่ย
เจ้ากินบ่มาเล่น
กินกินกิน
ฉันไม่ชอบ แต่ว่า กินมาเผ็ด เส้นเป็นอย่างวะดอเนาะ
แซ่บแซ่บมากทุกคน
อันนี้นะแซ่บสุด
แม่แม่
คงเท่าไหร่ก็ซื้อนะ
ครบ9,000ครบเลย ครบหนึ่ง30 บาทบอก
9,000บ่
30 40 บอ
40 บาท
ประมาณ37 38 บาททุกคน
ฮอ10 บาท เอ้ย
บ่ฮอด
10,000กับ20 บาท 10,000 20 บาท ข่อยว่าถึกแล้ว
มันบอก คอยว่าหูเลทเงินไทยทุกคน ใครมา เขาอันรถอันเฮิร์นมันเคยทางทุกคน รถไก่ทาง
เสียงรถมัน
แต่รู้ตนนะทุกคนเนาะคลิปกันยากยาก
เป็นกันปะคะ
บอ
เสียสละให้อีเนาะ ผักอย่างกรณีเนาะผักโบราพา ปกติไหมคะ ให้พักหน่อยๆไหนมื้อนี้บดหลายผิดปกติแม่นเฮาไปนำกันบ่จ้า
แม่น เพราะว่าแม่ค้าสิปิดหาแล้วมันคำแล้ว
ตำกันหลาย
ตอนนี้ก็3 โมงแล้วทุกคน
เจ็บท้องโจโจลดมาเลย
ลิ้นลิ้นมากินตามลิ้น สาวลินสาวลินมาแต่เซอร์สาวลิน
น้องลินสาวผู้ไทยพี่น้องเลย ตอนมาเพชรนะ จะกินตอนมาเพชรให้เบิ่ง
นี่เลยทุกคน
มาเพชร
จะบอกเป็นบอก
ไปมา
อร่อย
ได้ไปก่อนได้
ภาษาเบอร์เดอร์
มันแต่โบง
สปอนมากินตามสปอนสปอนมาแต่เธอสปอน
มาแต่เอาเครื่องครับ สบายดีพี่น้อง
ดินสาวไทยมาแล้ว
สลินมาแล้วชื่อซองว่าชื่อซองอะไรคะ
ลินสาวผู้ไทยทุกคนฝากติดตามเด้อ
อืม
สาวผู้ไทย
ฝากไปติดตามซองสาวลินสาวผู้ไทย สาวลินคนงามทุกคน
แซ่บปะ
เป็นยูทูบเบอร์
อืม
อืม ยิ้มเฉลี่ย
สาวผู้ไทยสามคนมารวมตัวกัน
เอาโทรศัพท์ค่อยดิ ลินโทรศัพท์ค่อยอยู่ใส่เนาะ
ที่จริงก็
ไม่หอมเลยเอาสิของยังก่อนกันนี่
ไปเอาตอนนั้น
อร่อยมากทุกคน
10 โมงทางผัดเว้า
แต่เผ็ดเนาะ
มื้อแรงรถเข้าบ่ไปเอากินนี่ผัด
เพื่อนใช่
รถน่าจะ
คือตลาด
คล้ายขมอม
บ่ได้เข้าไปตอนคือแบน
เอาเข้ากำพู
ขายขมอมแซ่บเลย
สะอาดเองนะคุณ อาจะเพิ่นก็มา
ทุกคน
เผ็ดปะ
ขาย 129,000มันขาย
มาเล่น
มากินมาเล่นเนาะ
155,000
นี่ทุกคนมาเล่น
ทำไมก็
ส่งอัน
ชิมมันก่อน
โคตรแพงเลย
เข้าใคร
ชิมมึงมาเล่นแล้วล่ะ
เขาขาย 129,000 มันขาย 155,000
ค่อยคนมากเลยทุกคนแซ่บ
ไม่
เออแสดงว่ามันขายเอากำไรเลย
มาเล่น คนบ่มักมาเล่น
แซ่บมาก ที่สุดเลยทุกคน เผ็ดทุกคนเผ็ดที่สุดเลย
ไม่เป็นยูทูบเบอร์
อีกจะแซ่บเนาะ
เผ็ดแต่แซ่บไปแล้วหนูเนาะ
จะสวยก็ไป
ไม่พอ
อร่อย
ปลาแดะแล้วหนูจะได้มาหานี่ รสชาติบ่เคยเปลี่ยน แซ่บหลายพี่น้องนี่
ลองกันพี่น้อง
ไม่ต้องนะ
หนัง10 โมง
เผ็ดทุกคน
แข็งมาแล้วบ่เฮ้ย
หมดแล้ว
เผ็ดเด้
เผ็ดมาก
นี่เขาจิ๋วนะมั้ง
โอเค ดูเลย
อันนี้ก็แบบก็คือ
FC ถามว่าเป็นยังเขาเล่นคือบอกอันเห็นเอาคลิปลงเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
ก็เล่นข้าวไปก้นมัน
ก็มันกันคือบ่ถ่ายลงเลย เป็นเงินโทรศัพท์ใหม่นะ
อักบอก
คือโอเคกะหังกะอาคลิปแต่ท่านได้เอาลง
คือมันเถอะเพื่อนโทรศัพท์ใหม่แล้วจ่าย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ
ออกกันแล้วว่า
ไม่ได้คุณให้เจ้าไม่ได้
ตำคุก20,000 กีบ
นี่บวมบวม
แล้วก็มาเผ็ดนี่
คนละ 7,000บ่
กินไหม น่ากินบ่ อะไรหน่อยนี่เดิน เผ็ดไปกิน
บ่ไหวแล้วทุกคน ใส่ตำเลย
ให้ดีเลย
อืมเผ็ดมากเลย
แซ่บบ่สาวลิน
แซ่บ
แซ่บแซ่บหรือแซ่บ
แซ่บ
เผ็ด
แซ่บ
แซ่บ
คนบ่เผ็ดบอก
ธรรมดาแต่ก็เผ็ดเผ็ดหน่อยนึง ว่าคนมักกินเผ็ด
นี่ ได้สีแหนมกล้องเลยดิทุกคนหลายกล้องกันเนาะ
เออน่ะ นี่แหละก็ให้กินเผ็ด ไม่แซ่บที่ซื้อบริเผ็ด FC ก็จะไปกิน
มัน FC เยอะนำระบ้อมึง
เออบอก
อ่ะทุกคน คลิปนี้กะขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วทุกคน คลิปหน้าจังพอกันใหม่กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อคอยละกะสาวลินสาวผู้ไทยสายฝนสาวผู้ไทยนำเด้อทุกคน ไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย